สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องเม่าคับด้วยนะครับ ก็ฝากช่อง afterdoi ไว้ด้วยนะครับ ก็คือโลโก้ตรงนี้ไว้นะครับสำหรับ afterdoi นะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานการเล่นหุ้นนะครับ แล้วก็เทคนิคแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับพื้นฐานคนเล่นหุ้นมือใหม่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหุ้นกันนะครับ มาด้วยกัน สี่ ตัวเนาะ sk ก่อนเลยนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับที่ผมจะมาพูดกันคือ sk นะครับศิลครพับลิกนะครับ โอ้โห วันนี้หลุดมาเฉยเลยนะครับ ที่ผมตี trend trend line ไว้นะครับ หลุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ เรามาดูนะครับว่าหุ้นตัวนี้หลุดมีการหลุดไหมไม่หลุดนะครับ แต่ผมขอดูภาพกว้างกันก่อนครับ กราฟมันนะครับ กราฟมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อาจจะย่อลงมาในเดือนนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ในระยะยาวเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ถึงตรงนี้มันจะไปทำไม่ถึงไฮเก่านะครับ นั่นคือตรงนี้เดี๋ยวผมทำแนวต้านไปก่อนเนาะนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ บาทเก้าสิบแปดนะครับ แล้วก่อนที่มันจะย่อลงมานะครับ เพิ่งเข้าเมื่อเดือนตุลานะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไปนะครับ แล้วมาดูกราฟ day นะครับ กราฟ day กราฟ day หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ของผมไปแล้วนะครับ rsi อยู่ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หลุดไหมมันหลุดลงมาแต่ยังมีเส้นตรงนี้อยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะต้องรอย่อหน่อยเนาะตัวนี้นะครับ รอย่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ผมคิดว่ามันน่าจะรอย่อเนี่ยนะครับ เนื่องจากอะไรรู้ครับ เพราะว่าเส้นตรงนี้ครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้มันมันไฮมากกว่าตรงนี้นะไอ้ตรงนี้มันไฮมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องไฮมากกว่า อันนี้ไฮน้อยกว่าตรงนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ว่าอันนี้ไฮ นี่มันสูงกว่าแล้วมีแรงเทขายมาเรื่อยๆด้วยสถานการณ์และภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้วยไอ้นี่ด้วยครับ โควิดในประเทศไทยเนาะแต่ผมว่าน่าจะรอย่ออีกสักหน่อยนะ น่าจะมีสักแท่งนึงที่เขาย่อลงมานะครับ แท่งนี้หรือเปล่าอันนี้วันนี้ก็เปิดที่ บาทสามสิบสี่เนาะแล้วก็ ปิดที่บาท ยี่สิบเก้านะครับค่อนข้างที่จะลงมาเยอะเหมือนกันแล้วต่ำสุดที่บาทยี่สิบแปดนะครับ เราไปดู เรื่อยๆเนี่ยผมวิธีการเล่นก่อนนะ หุ้นตัวนี้ มันก็จะเป็นเวฟอย่างนี้แน่เลยผมว่านะ นะเวฟมาเพิ่ม ตัวนี้เนี่ยมันมันคือตรงนี้มันก็คือ confirm แหละ ผมว่าตัวนี้มันน่าจะขึ้นอยู่แหละแต่ทีเนี้ยมันไม่หลุดตัวนี้อ่ะถ้าหลุดตรงนี้ผมว่าเราควรที่จะต้อง ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ ต้องที่จะ cut ไปก่อนเนาะ บาทยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเข้าเข้าได้เลยนะครับมุมมองผมนะน่าจะลองเข้าดูนะครับเดี๋ยวน่าจะกลับมานะตัวนี้นะผมว่าไม่น่าเกินบาทยี่สิบเอ็ดแหละกรอบสะสมก็คือเท่านี้ครับ บาทยี่สิบเก้าถึงบาทยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับถ้าเกินเกิดหลุดเกินเกินกว่านี้นะ ผมบาทยี่สิบสองนะถ้าเกินกว่านี้ผมให้คัดก่อนนะครับแต่ถ้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่าน่ามันน่าจะขึ้นไปอยู่นะเพราะตอนนี้แรงขายมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะครับหลังจากที่มันขึ้นไปตรงนี้แล้วมันไม่มันไม่ไปชนตัวนี้นะครับไม่พ้น ไม่ชนไฮเดิมนะครับมันก็น่าจะลงมาแหละพอลงมาปุ๊บเนี่ยทีนี้มันเริ่มจะกลับตัวหรือเปล่านะครับเพราะแท่งราเขาลงมาเนี่ย มันจะมีแท่งเขียวแท่งขึ้นไปแบบนี้แล้วเขาจะทำขึ้นไปหรือเปล่าสำหรับ sk นะเพราะ rsi เขากำลังโอเคเลยนะครับ กำลังโอเคเลยอยู่ที่ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถึงมันจะหลุดเนี้ยมันอาจจะลงมาอีกนิดนึงก่อนก่อนที่จะขึ้นไปนะครับถ้าขึ้นไปตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันตรงนี้เลยให้มันผ่านตรงที่ไฮตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ไฮที่มันสร้างไว้อยู่ที่บาทสิบ บาทหกสิบเก้านะครับถ้ามันผ่านไปได้แล้วไปชนตรงเนี้ย บาทเจ็ดสิบสี่เนี่ยมันน่าจะไปต่อนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่รอรอเล่นก็รอให้มันผ่านขึ้นมา confirm ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับบาทสามสิบเก้าถึงเนี่ยบาทสี่สิบสามเนี่ยให้มันขึ้นมาก่อนถ้ามันขึ้นตรงนี้ค่อยเล่นไปถึงตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะย่อลงมาก่อน นะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะให้เข้าประมาณช่วงนี้บาทยี่สิบห้านะครับช่วงนี้ บาทยี่สิบแปดถึงบาทยี่สิบสองนะครับถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ก็ก็โอเคถ้าแต่ถ้ามันหลุดไปปุ๊บเนี่ยสะสมตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็รอให้มันขึ้นไปถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้ก็คือ confirm แล้วแหละว่ามันจะต้องไปทางนี้นะครับแต่มันอาจจะใช้ระยะเวลาในการขึ้นไปหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ sk นะครับต่อไปก็ตัว ukem ป่ะ อ่า ukem นะที่ผมจะเอามาพูดให้ฟังนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เปิด all time high ไปแล้วเนาะตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับก็เพิ่งเห็นว่าเอ้ยมันมี volume เข้ามานะครับ ก็ว่าจะลองเข้ามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ukem นะครับ เดี๋ยวผมขอดูกราฟภาพรวมก่อนนะครับโอ้โห break high ขึ้นไปใช่ไหม พอทำ high ขึ้นไปแล้วนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับในกราฟ day กราฟ month นะครับ นี่ครับ บาทยี่สิบหกนะ แนวเขา ยกถ้าเป็น wave นี่ก็ขึ้นมาประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวดูวิธีการเข้าก่อนนะครับโหใช้ได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยโหเพิ่งมาเห็นได้ไงเนี่ยเสียดายมากเลยนะครับ ตัวนี้นะโหขึ้นมาจากเท่าไหร่บาทสามสิบตังค์ โอ้โห ถ้าในปีนี้ นี่กราฟ week นะครับ กราฟ week rsi เนี่ยไปแล้ว นะครับ ขึ้นมาจากเท่าไหร่เนี่ยปีเนี้ย ตั้งแต่ต้นปีมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้สิบ หกสี่ตังค์ โอ้สุดยอดเลยนะตัวนี้ใครเข้าตั้งแต่ทีแรกนี่ถือว่า อือหือเดี๋ยวขอดูงบการเงินหน่อยนะครับ ทำไมมันช่างโหดร้ายเหลือเกินนะครับหุ้นตัวนี้นะ ขอดูงบการเงินหน่อยสถานการณ์งบการเงินเป็นยังไงเนี่ย อ๋องบการเงินก็ดีนี่ไม่มีติดลบเลย หนี้สินเริ่มน้อยลงนะครับส่วนผู้ถือหุ้นเยอะขึ้นเออตัวนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเพิ่มมากขึ้นปีนี้ quarter แรกอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ ห้าสิบห้า ล้านนะครับ โอ อาร์ อี โอ้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับลักษณะแบบนี้ ขึ้นไปที่ทำ high ที่สามบาทแปดสิบสามจุดแปดแปดนะครับ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับแต่ทีเนี้ยปัญหาคือ เมื่อผมไม่รู้ว่าหุ้นมันติดเทรนด์ไปหรือยังนะเพราะว่าเนื่องจาก เนี่ยพอมัน rsi เกิน overbought ไปใช่ไหมมันก็ค่อยๆลงมานะในในลักษณะเก่าๆนะครับที่เขาขึ้นไป overbought เสร็จแล้วเขาย่อลงมานะครับเขากำลังทำฐานย่อลงมาแต่ในความคิดผมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะย่อลงมาไม่เยอะหรอก นะครับเดี๋ยวเราต้องสังเกตดูก่อนนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยเข้า list ไว้เลย นะครับวิธีการเล่นของผมนี่คือรอดูพฤติกรรมเขาก่อนนะครับอาจจะย่อมาถึงอ่านี้มี gap นิดนึงนะครับอาจจะย่อเอาทิ้งไส้ลงมาถึงนี้ก็ได้ ผมให้ยก ยกตรงนี้ไปนะครับ นี่ก็มี gap มี gap ไหมไม่มีนะครับคือดูระยะสะสมคือสองบาทหกสิบนะครับถึงขึ้นไปนะครับถือว่าสวยนะตัวเนี้ย นี่อยู่ไหนมาเนี่ยใครเข้ามาตั้งแต่ทีเนี้ยโอ้โหผมว่าต้นทุนของเจ้าเนี่ยแม่งอยู่ประมาณบาทนึงอะนะใครขึ้นมาตอนเนี้ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ม้วนหัวกลับมาแล้วเพราะว่า ตัวนี้มันไม่มีแรงขึ้นไปแตะตรงนี้นะครับเริ่มมีแรงขายแรงขายอาจจะเทลงมาก่อนนะครับผมว่าน่าจะเทลงมาให้ overbought ให้พวก rsi เขาเนี่ยอยู่ในที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ค่อยค่อยทำขึ้นไปใหม่นะแต่ความคิดผมนะลักษณะตัวนี้ก็ให้เฝ้าก่อนนะครับไม่ต้องรีบเข้านะครับเพราะว่าวันนี้มันก็เปิดที่สามบาทห้าสิบนะครับแล้วก็มีแรงขายลงมานะครับปิดไปที่สามบาทสิบสองต่ำสุดที่สามบาทสองนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยตัวนี้นะครับในในในกราฟงบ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 การเงินเขาก็โอเค เออสิทธิผู้ถือหุ้นขอดูหน่อยมีปันผลไหมอ๋อมีจ่ายปันผลด้วยนะครับเพิ่งจ่ายปันผลไปเดือน เดือนห้าที่ผ่านมานะครับก็ใช้ได้เลยตัวนี้ก็ถือว่าถือถือได้นะครับแต่ถามว่าขึ้นไปสูงไหมขึ้นไปหลายเท่าแล้วได้หลายเท่าตัวแล้วนะก็ตั้งแต่ มกราเนี่ยขึ้นมากี่เท่าแล้วอ่ะบาทหนึ่งก็ตีไปสองเท่าแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวเนี้ยเดี๋ยวเรารอหน่อยดีกว่านะครับไม่ต้องรีบเล่นนะครับหุ้นตัวนี้เราลองพฤติกรรมมาก่อนนะครับว่าลักษณะเขาในการย่อลงมาเนี่ยเขาจะย่อลงมาอย่างไงนะครับผมว่ารอเส้น rsi ให้มันอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าได้นะครับแต่ค่าเข้าตอนนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่เสี่ยงนะเพราะมันไปอยู่ดอยนะ ขึ้นมาสองเท่าแล้วนะนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะถือว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ใน list เฝ้าดูก่อนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถ้าเล่นเนี่ยผมลองลองว่าน่าจะตั้งแนวรับประมาณเนี้ย สองบาทหกสิบอะ แต่ว่าเขาย่อเขาย่อไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมันไม่ได้เยอะลึกมากเลยว่าหุ้นติดเทรนด์มาผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้ามีโอกาสเข้าไปที่ลองลองเฉลี่ยการเข้าไปก่อนเนาะ สองบาทหกสิบประมาณเนี้ยแล้วถ้ามันย่อมันก็เฉลี่ยเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับไม่น่าเกินตัวนี้หรอกครับ ผมว่าถ้ามันเกินตัวนี้ก็ก็ไม่ใช่แล้วแหละนะครับ สองบาท สองบาทอ่ะผมว่าให้สองบาทอ่ะ เออประมาณนี้อยู่ที่ประมาณนี้ลองสะสมดูก่อนนะครับเผื่อมันจะทำขึ้นไปใหม่อันนี้เราก็ไม่แน่ไม่นอนนะเป็นแนวทางเฉยๆในความคิดผมนะครับสำหรับ ukem นะครับต่อไปอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ผมดูไว้ก็เป็น tm นะครับ หุ้น tm นะครับเทคโนนะครับ นะครับโอ้โหวันนี้เปิดมาเขียวแล้วเปิดโดดด้วยโอ้โหหุ้นแบบนี้เปิดโดดแบบนี้เดี๋ยวย่อลงมาปิดแน่นอนนะครับถึงมันจะเต็มแท่งก็เหอะนะครับหุ้นพวกนี้นะครับพอถึงเวลามันเต็มแท่งก็จริง เดี๋ยวมันก็ย่อลงมานะครับไม่ต้องรีบเล่นนะครับการย่อเขาเนี่ยผมว่าย่อมาถึงนี่เลยในสามนะครับสามบาทแปดสิบนะครับเดี๋ยวเรารอรับที่สามบาทแปดสิบดีกว่านะครับ เพราะเวลาการทิ้งไส้ของเขาในการย่อเนี่ยเขาจะทิ้งไส้ลงมาเยอะพอสมควรนะพูดหลายๆตัวนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอะไรป่ะเนี่ยเวลามันเปิดแก็บตรงนี้ครับ คุณเห็นไหมครับเปิดแก็บตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาก็ย่อลงมาปิดนะเห็นไหมครับนะแต่หุ้นตัวเนี้ยมันก็ย่อลงมาปิดแต่ด้วยเนี่ยเขาทำฐานขึ้นมาแล้วแต่ทีเนี้ยปัญหาคือว่าที่ที่ผมคิดนะนี่ในความความคิดผมนะไม่ได้ว่าให้ทุกคนไอ้นี่นะ คือตัวเนี้ยครับ นะครับก็คือมันไม่ได้ทำโลไม่ได้ทำไฮใหม่นะครับแต่ถ้าเราเล่นในกรอบเนี้ยนะครับคือมันมีโลตรงนี้แหละ นะครับโลตัวนี้คือโลชุดนี้ลงมาเป็นโลนะครับ โลจากชุดนี้ครับ ลงมาเป็นโลนะครับทีนี้มันพยายามทำขึ้นใหม่ๆนะครับแต่ชุดเนี้ยกับชุดเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างที่ผมมองนะผมไม่รู้นะที่จากที่ผมสังเกตหลายๆตัวนะที่ถ้ามันเป็นเขียวเต็มแท่งแบบนี้นะครับ มันจะมีแรงขายลงมาก่อนนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณดูดิมันเปิดแกลบตรงเนี้ยอ่ะ เนี่ยมันเปิดแกลบอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมครับเปิดแกลบอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยนะมันขึ้นไปปิดแกลบของเขาเออ เนี่ยแล้วตรงเนี้ยแรงตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย นะครับ ตัวนี้ครับ ตรงช่วงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน่อยแยกสีกัน สี่บาทสามสิบสี่ เนี่ยครับกับแท่งเนี้ยครับแท่งนี้มันปิดที่อะไรวะเนี่ย มันปิดที่สี่บาทยี่สิบแปดอ่ะมันเหลืออีกหน่อยนึงอ่ะถ้าพรุ่งนี้มันขึ้นไปแตะนะผมว่าน่าจะมีแรงขายลงมาก่อนนะครับแล้วก็มีการทิ้งทิ้งมาแล้วรอรับที่สามบาทแปดสิบนะครับผมว่าจริงๆมันน่าย่อมาปิดแก็บนั่นแหละในหลายๆครั้งนะเนี่ยตัวเนี้ยเมื่อขึ้นมาปิดแก็บใช้ระยะเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวันนะครับในการขึ้นไปปิดแก็บอันนี้ก็น่าจะประมาณห้าวันในการลงมาปิดแก็บนะครับการปิดแก็บเขาเนี่ย นะครับเขาน่าจะทิ้งไส้ลงมาด้วยนะครับ น่าจะมีไส้ลงมา มันน่าจะไม่ได้ปิดแก็บแค่ตรงสามบาทแปดสิบถ้าเข้าก็เข้าไปก่อนสามบาทแปดสิบแปดนะครับ แล้วก็เข้าอีกทีคือสามบาทแปดสิบสองนะครับถ้าหลุดจากนี้หลุดที่สามบาทเจ็ดสิบสี่ก็ให้ขัดนะกรอบระยะสะสมผมให้กรอบประมาณนี้นะครับสามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทแปดสิบแปดนะครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับถ้าขึ้นไปไปเลยอย่างเงี้ยก็ก็ก็แล้วแต่คุณจะเล่นนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมรอก่อนนะครับ รอก่อนดีกว่านะครับเราไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเล่นกับหุ้นที่มันอันนี้ครับ มันขึ้นไปแล้วมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับแต่ถ้าคนที่กล้าเสี่ยงก็ลองเข้าไปดูครับผมจะเล่นแบบ safe safe ดีกว่าเพราะความชัวร์อย่างน้อยเราก็ดูพฤติกรรมของเขาไปก่อนนะครับ ว่าเขาลักษณะการขึ้นลงไงโหแล้วนี่ all time high ไปแล้วด้วยนะครับมีแล้วนะครับห้าบาท ห้าบาทสิบหกนะแต่ต่อไปจะขึ้นไปทำอีกนะครับเฮ้ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่รอยอดที่สามบาทแปดสิบแปดนะครับถึงสามบาทเจ็ดสิบสี่นะในกรอบคุณนะถ้าดูจากนี้ก็ ไล่คัดไปก่อนนะครับก็รอรอมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะรอมาเล่นเนี่ยมันไม่หลุดตรงนี้หรอกสามบาทสามสิบหกนะครับดูงบการเงินกันก่อนดีกว่านะเพื่อการตัดสินใจในการเข้านะครับ tm นะครับ ขอดูหน่อยนะสิทธิผู้ถือหุ้นก็มีจ่ายปันผลนะเมื่อเดือนห้ามาที่ผ่านมานะครับ สิบสตางค์นะ งบการเงินเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่มีการถึงปีนี้ quarter แรกกำไรน้อยแล้วครับ เริ่มน้อยแล้วการลงมาแต่ถ้าถามว่ามันก็โอเคนะในส่วนของหนี้สินก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นก็เพิ่มมากขึ้นนะครับทรัพย์สินนะครับหนี้สินรวมก็ประมาณนี้นะครับ รายได้รวมสุทธิก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ปีนี้น่าจะได้น้อยกำไรสุทธิน่าจะได้น้อยลงนะครับแต่ถามว่าก็ยังพอจับตาได้นะครับสำหรับ tm นะวันนี้ขึ้นมาซะเยอะเลยนะครับจากเมื่อวันศุกร์ปิดไปที่สามบาทแปดสิบแปดนะครับแล้วก็วันนี้จะขึ้นมาที่ปิดที่ สี่บาทยี่สิบแปดนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะต้นปีขึ้นมาจากกี่บาทครับต้นปี ต้นปีขึ้นมาจากสองบาทสี่สิบสี่นะครับก็ยังยังได้ไปนะหนึ่งบาทนะครับยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะสำหรับคนที่ถือไว้ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะได้เกือบสองเด้งนะเกือบเด้งแล้วเนาะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็อีกตัวนึงนะครับที่คัดมาเลยนะครับ bm นะครับ bm นะตัวนี้นะครับ bm โอ้โหวันนี้ปิดแดงเฉยเลยนะครับ bm สถานการณ์เป็นยังไงนะครับเห็นว่ามันเป็นตัว B ตัว M ตัวอะไรมันเหมือนกันนะครับก็เลยเลือกมานะครับแต่ดูครับกราฟมันเขาครับ มีฐานแล้วนะครับหุ้นตัวนี้มีฐานแล้วนะครับในกราฟมันนะครับ ผมตีแนวรับไว้ก่อนเลยนะการบาทยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ตีแนวต้านย่อยมานะครับโอ้โหจุดพอดีเลยนะครับ ปั๊บเข้าไปให้นะครับ เดี๋ยวขอดูกราฟวีก่อนนะครับ กราฟวีเขาเป็นไงผ่านมาหมดแล้วจะย่อลงมาเลยเหรอ หรือว่าเขาน่าทำฐานก่อนนะผมว่าน่าทำฐานอะ ทำฐานเขาตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะลึกแค่ไหนนะเพราะ rsi ในกราฟวีก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูกราฟ day กันดีกว่า นะครับ time frame day เนี่ยหุ้นที่มันเปิด gap นะเปิด gap ลงมาเนี่ยมันจะย่อขึ้นไปปิดเห็นไหมขึ้นไปแต่เนี้ยมันไม่ทะลุแหละปิดแล้วมันก็ลงมา พอลงมาเงี้ย อันนี้ผมว่าให้ตามก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้านะครับรอให้มันทำย่อทำฐานก่อนถ้ามีฐานเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเล่นนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะผมไม่แนะนำอย่าเพิ่งเล่นนะครับย่อลงมาเยอะเลยนะ ลงแรงมากเลย ราคาเปิดที่สี่บาทสิบแปดนะครับลงทำมาโอ้โหหกสิบตังค์ ลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะนะครับมี volume ช่วงนี้มี volume เข้ามาแล้ว นะครับ rsi เขานี่ตกไปที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหต้องมีอะไรสักอย่างแล้วครับ Bangkok Sheet นะครับ เดี๋ยวเรามาดู งบการเงินเขาดูหน่อยว่าทำไมเขาถึง ลงมาเยอะขนาดนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ เดี๋ยวขอดูสิทธิผู้ถือหุ้นก่อนนะครับ ก็จ่ายปันผลนะครับจ่ายปันผลในเดือน ห้าเหมือนกันนะครับ แปดสตางค์นะครับ ดูงบการเงินนะครับงบการเงินเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ดูครับทรัพย์สินเนี่ย ทรัพย์สินรวมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปีนี้ก็เพิ่มมาแค่ไตรมาสแรกนะหนี้สินก็เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็ไปขึ้นมา ค่อยๆทำขึ้นมาเรื่อยๆครับส่วนการชำระเนี่ยคงคงเส้นคงวานะครับส่วนกำไรเนี่ย ก็สลับกันนะครับดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปีนี้ก็สิบสาม สิบสามคูณสี่ก็น่าจะสี่สิบกว่าล้านนะครับ ถ้ารักษาได้ส่วน โอ อาร์ อี ก็ ทยอยทยอยขึ้นมานะครับก็ไม่น่าน่าเกลียดมูลค่าการตลาดก็เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะมี drop ไปบ้างในปีหกสองนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำคือกลับขึ้นมาก็ถือว่าเป็นหุ้นที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ bm ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแต่จะต้องรอสังเกตก่อนนะครับว่าเขาจะย่อมาถึงไหนนะให้เฝ้าดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผมถ้ามันไม่น่าจะหลุดเกินตรงนี้หรอก ถ้าหลุดเกินตรงนี้มันก็ชัดเจนแล้วสองบาทยี่สิบหกโอ้โหหลุดมาไกลเกิน นะครับเราตีไว้ก่อนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันเป็น curve ลงอะเนาะเพราะด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยแต่ผมว่าไม่น่าเกินเนี่ยครับสามบาทผมว่าตอนนี้น่าจะลงมาไม่เกินสามบาทหรอก นะครับเนี่ยผมว่าไม่เกินหรอก ถ้าเกินกว่านี้ก็มันก็ไม่ใช่แล้วถ้าสามบาทยี่สิบเนี่ย มันก็น่าเข้านะผมว่าสามบาทก็น่าเข้าแล้วอะเพราะว่ามันมาจากหนึ่งบาท ใช่ไหมสองบาทสองบาทกว่า นะต้นปีแล้วต้นปีแล้ว มาจากอะไร สองบาทกว่าสองบาทห้าสิบนะครับตอนนี้มันขึ้นไปสามบาทห้าสิบก็มาบาทหนึ่งแล้วเนาะ บาทนี้ก็ห้าสิบเท่านะ ประมาณนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้นะก็เกือบบาทนึงอะ อ่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็คำนวณกันไป ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ขอให้เฝ้าก่อนนะครับแนะนำวิธีการเล่นอย่าพึ่งนะครับรอให้มันทำฐานก่อนมันลงมาเงี้ยเริ่มทำฐานแหละเพราะมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับห้าบาทยี่สิบเนี่ยมันขึ้นไปแล้วโอ้ใครขายมันก็ต้องมีแรงขายแล้วจากสองบาทห้าสิบก็ขึ้นไปเท่าตัวแล้วนะ แล้วก็ลงมาแล้วนะครับลงมาแต่เนี้ยลงมาตอนไหนเท่าไหนเท่านั้นแหละถ้าลงมาสองบาทหกสิบเนี่ยมันก็เข้าไปเลยครับ แต่ rsi ข้างหน้ามันหัวมากแล้วเมื่อไหร่ที่เขามาหัวขึ้นมาได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับที่จะเป็นแรงขายแรงซื้อกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วก็ลองดูว่าประมาณใน ไตรมาสสองไตรมาสสามอีกทีหนึ่งนะครับว่าหุ้นตัวนี้โอเคไหมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับอยากให้ ทำการบ้านตัวไหนอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ